มาดูเซิร์ฟนี้นะ อันนี้คือมี นี่เงาโหเป็นปืนพิษซะด้วย เอาจริงปะเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนดาบนะทุกคนผมจะเปลี่ยนดาบเป็น ดาบนี้ไอ้อะไรนะเดี๋ยวเฮ้ยฟอกแรมอยู่ไหนวะนี่ไง ดาบนี้ ไหนผมใช้บ่อยมาก ขอร้านหน่อยเพื่อน ขอร้านหน่อย ขอร้านหน่อยใช่ไหมไม่ได้เหรอ งกว่ะงกอ่ะ โอ้ผมโดนล้านเลยทุกคน ตายแล้ว โดนเล่นหลังทุกคน มันเก็บกระตักได้ไหม อ๋อ อ้าว คนเพื่อนผมเข้ามาได้แล้ว ยัดผิดไป ทีมเมอร์นี่ทีมเมอร์ นี่ทีมเมอร์เหรอทีมเมอร์เหรอทีมเมอร์เหรอ ทีมเมอร์เหรอ มันต้องทีมอยู่แล้วดิ วีซีเหรอ มนุษย์เหรอเอาตะกาย วีซีไกลทำไมไม่เห็นใช้เลย สงสัยน่าจะเป็นพวกไก่ๆอ่ะมันวีซีมันโคตรเก่ง อ้าวนี่ไอ้นี่เหรอเอาจริงเหรอ สกายมันเก็บหมดอ่ะ อ้าวมีสี่มาแล้วทุกคน จะยอมแตกไหม อีเซตแตกหนึ่ง เอาเลยเอาเลย อีเซตอ่ะ เมื่อกี้ผมลุกคนเดียวนะผม ไม่ได้ทำอะไรนะ ผมจะตาย เอามนุษย์นี่ก็ตัวบางก็เกินนะ วีซีไม่ได้เก่ง ไม่ได้เก่ง ไม่ไหวแล้ว Yes sir Yes sir อีเซต เดี๋ยวอะไรเนี่ย เห็นเพื่อนเฮ้ยลุมอ่ะมันบอกลุมเหรอ บอกเลยนะผม ขอ EZ 3/3 เหมือนฆ่าไก่สักตัวเลยอ่ะ เหมือนเราฆ่าไก่อ่ะ โอ้เราฆ่าไก่ CM เนี่ย เพิ่งรู้ว่าฆ่าไก่ CM รู้มาตั้งนาน โอ้ยขอดีๆมาแล้ว จะรันไหม ขอรันนะพี่ขอโทษนะ อะไรอ่ะมันโดนผมได้ไงอ้าวมันโดน นี่เล่นในคอมแน่เลยเนี่ย ดูทรงเล่นในคอมในคอมกดสบายกว่าโทรศัพท์เยอะเนี่ย โทรศัพท์นี่ต้องแบบนิ้วเร็วอ่ะ Thank you มากไหม ไม่ต้อง thank you เนี่ยเรายังฆ่ามันไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย มาคอมโบโอ้ยเกือบตายเกือบตายเกือบตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาพี่ยาทั้งหมดเลย ดูครับในเซิร์ฟมันรัวขนาดไหนเราพอเราการไปมากตื่น อ๋อนี่ เนี่ย เอาดูเลือดเหรอดูเลือดง่ายเหรอดูเลือดง่ายเหรอ ขอหน่อยตัวหนึ่งได้ไหมไม่ได้ แหลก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  มันลุมกันไงไม่รู้เหรอ 2-1เนี่ย จากพอตำนานอ่ะ2-2-2ตำนาน2-2ตำนานเดียว คิดมังกร ไม่มีใครรู้ซะแล้วว่าเดียวคือชนะมังกร แล้วมันบอกแล้วมันไม่อยากรู้ด้วย มาประมาณนั้น ประมาณนั้นประมาณนั้นไม่แตกเหรอไม่แตกเหรอ ไอ้ตู้มานานนะยังไม่แตกเลยเนี่ย ก็อึดเหลือเกิน แตก อีกสองไวปะ สองไวมันคงแตกหรอก เอ้ยมันออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาไม่ทันไรโดนไอเดียวคอมโบ แตก ไก่
โอ้กี่คนเนี่ย
เราเรียกไก่ อะไร สีแดงน้ำเงินเขียวน้ำเงิน เอาจริง มันเอาจริงแล้วไง แล้วมันแค้นไออ่ะ มัน อีแซด แตก เฮ้ย 29M มันจาก 20 อ้อ V4 นั่นไงมันเริ่มลองกันทุกคน
อะไรนะค่าเสีย 9M ตอนเราไปเข้าดีกว่า อย่าทำร้อย 9M ตอนนี้ ค่า 9M ไอ 9M ไว้อะไรกัน 9 9 9 9 แล้วคุณบอกท่านผู้ชม มาเจอครั้งที่
กูแหละ
แล้วเข้าไปคอมเมนต์ว่า
มึงฆ่าเราเพราะ มึงตายเหรอ
แต่ทางฝั่งมัน
มาช่วยไหม นั่น อ้าวโดนซะด้วย
เอา V4 แล้วก็ต้องไปฆ่าคนมา
อีสี่มันซะด้วย
สงคราม V4 มาได้ 9M ไม่แข่ง
อ้าวเราได้แล้วโอ้ย โทษทีทุกคน แต่อิ่มมะ อิ่มจริง ทีมคิดโอ้มันเริ่มโมโหแล้วมันเริ่มโมโหแล้ว มันเริ่มโมโหแล้วใช่ไหมเก้าเอ็มก็เอาไม่อยู่เนี่ย คอมโบไปไหม โดนคอมโบไปไหม อ้าวคุณบันไลแล้วบันไลแล้วอ้อแตกซะด้วย
เรากำลังจะกด skill วันนี้
นั่นมันเอาลงลาวา เฮ้ยตีฮาคิขอจิกสิเพื่อน เองจะตีแล้วก็แล้วแต่ โอ้
เปิด
ยังเดียวยังมีเวลามาเอาสีฮาคิอีกอ่ะ ดูทรงมันจะแค้นเรามากอะตอนเนี้ย
แกเรา
ไม่ มันแค้นเราดิที่เราเอาสามสามมันอะ
แคสทีมเมอร์ปะ เพราะว่า
มันไม่แค้นเราเรื่องทีมเมอร์หรอก
แกเราเรื่องค่าหัว
เมื่อผมตายเมื่อไหร่จะบอกอีเซตแน่นอนเชื่อปะมันแบบจะแบบแค้นมานานเลยอ่ะใช่ไหม
แต่มันก็จะไม่ได้ค่าหัวสักทีไง
ใช่ อ้าวหลบได้เหรอ
เพราะค่าเราต้องหาแต่แล้วก็เป็น
<laughs> เฮ้ย skill 2เหรอ เก่ง
ไปไหนละ
มันไม่เก่งอ่ะถ้าเป็นเมื่อกี้เราน่าจะฆ่ามันได้อ่ะ พาเข้า dimension
แหละ
Hello bro What are you doing มันเล่นหลังเรานี่ เฮ้ย เพื่อนเองพาเรามาโผล่ตรงนี้ทำไมเนี่ย
โอ้ยเราก็ไม่ทัน
อะไร
เอ็งเห็นว่าเราเกือบฆ่ามาได้หลายครั้งแล้วนายว่าไหม
ใช่แต่ถ้าเราเดวจริงแบบเมื่อกี้โอ้โห พีซีมันยังไม่หมดอีกเหรอ นั่น มันเอาเราแล้ว เอาเราตายนั่นไงมาดูนะครับปฏิกิริยา easy easy แล้วไง <laughs> ปฏิกิริยา easy ปฏิกิริยา easy นะครับ easy easy เฉย ในผมอยาก